ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีพิจิกคือดาวอังคารนะครับการที่ดาวอังคารของคุณนั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเรียกได้ว่าเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของชาวราศีพิจิกนั้นค่อนข้างอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวและถึงแม้นะครับอิทธิพลของดาวอังคารนั้นจะโคจรออกไปหลังจากในวันที่หกธันวาคมก็ตามซึ่งนะครับจะหลุดออกไปจากเรือนพิจิกแล้วก็เข้าไปสู่ในเรือนของธนูแต่ก็ยังดีอยู่เพราะติดตำแหน่งอุจจาวิราชอยู่ดีนะครับก็ยังให้คุณแก่ดวงชะตาอย่างเต็มที่แถมยังอยู่ในการเงินก็กระตุ้นให้การเงินหาง่ายหาคล่องขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็นอกจากนั้นนะครับในเรือนของชาวราศีพิจิกเองก็ยังมีทั้งดาวศุกร์กุมตัวดาวอาทิตย์กุมตัวอีกด้วยเรียกได้ว่าเรื่องราวของชีวิตของคุณในเดือนนี้นั้นถือได้ว่าอยู่ในจุดที่ราบรื่นมีดาว support มีดาวสนับสนุนหลายอย่างเลยทีเดียวที่จะส่งผลลัพธ์ความสำเร็จให้กับคุณเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวอาทิตย์นะครับการที่ดาวอาทิตย์ของคุณนั้นนะครับโคจรเข้ามาทับตัวของคุณเท่ากับว่านะครับเรื่องราวการงานของคุณหล่นทับตัวช่วงเวลานี้เขาเรียกว่างานเข้าครับถ้าเกิดใครนะครับทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้คุณจะมีออเดอร์ปังๆรัวๆเยอะๆกันเลยทีเดียวแต่ถ้าเกิดใครทำงานประจำช่วงนี้ก็อาจจะดูเหนื่อยหน่อยช่วงนี้ก็อาจจะดูงานวุ่นวายงานเยอะสักนิดนึงครับมันอาจจะมีเรื่องราวให้ต้องเคลียร์เรื่องงานพอสมควรกันเลยทีเดียวนั่นเองแต่อย่างน้อยๆมันก็มีเรื่องดีๆแหละครับเพราะอาทิตย์ก็คือเรื่องราวของการที่จะทำให้คุณเองนั้นประสบความสำเร็จได้อยู่มีไฟในการทำงานได้ดีมีเรื่องราวของความรู้สึกดีๆที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานกันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพลังด้านการงานของคุณในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่ลงตัวมีความสำเร็จใครคาดหวังการงานนะครับที่จะเติบโตขึ้นช่วงนี้ดีมากนะครับเพราะมันมีโอกาสในจังหวะที่ดีมากๆจากพระอาทิตย์ที่เข้ามาเกาะกลุ่มดวงชะตาของคุณนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นด้านการงานก็ถือว่าดีเช่นเดียวกันนั่นเอง ซึ่งถึงแม้นะครับในวันที่สิบหกธันวาคมครับดาวอาทิตย์ของคุณจะย้ายออกไปก็ตามครับแต่ดาวอาทิตย์ของคุณที่ย้ายออกไปนั้นก็โคจรเข้าไปสู่ในกระดุมพระอีกหรือเรือนการเงินอีกก็ถือว่าดีอีกครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงทุนไปลงแรงไปยังไม่สูญเสียเปล่าก็จะก่อเกิดในลาภผลที่จะปรากฏขึ้นมาเป็นเงินทองนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับการเงินนะครับก็โยงกันไปเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละเหมือนที่บอกไปแหละครับว่าดาวการงานของคุณโคจรเข้ามาสู่ในดวงกระดุมพระหรือเรือนการเงินของคุณแบบนี้เท่ากับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงทุนไปลงแรงไปจะไม่สูญเสียเปล่ามันก็จะได้รับโอกาสที่ดีมันก็จะได้เงินเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวการเงินของคุณถือว่าดีมากๆประสบความสำเร็จดีมากนะครับแล้วก็รวมถึงในลักษณะของดาวพฤหัสเองที่เป็นดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นก็ยังอยู่ในจุดที่ดีนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในภพสุภะยังไม่พอติดตำแหน่งมหาอุดอีกเท่ากับว่ามีเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินจำนวนเยอะเงินจำนวนมากให้คุณได้ลุ้นได้อย่างมากๆกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง ฉะนั้นเรียกได้ว่าครับสำหรับชาวราศีพิจิกในเดือนธันวาคมนี้ ถือได้ว่าคุณเด่นมากๆเกี่ยวกับในเรื่องการเงินที่จะมีโอกาสความสำเร็จด้านการเงินเกิดขึ้นได้มากๆกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้น คืออิทธิพลของดาวศุกร์นั่นเองครับการที่ดาวศุกร์กุมตัวชะตาของคุณ เท่ากับว่านะครับคุณเองมีเรื่องราวดีๆที่คุณจะรู้สึกดีๆกันเกิดขึ้น เกี่ยวกับความรักที่สมบูรณ์ เกี่ยวกับความรักที่เอาใจใส่ดูแลกันและกันได้อยู่นั่นเองครับถึงดาวศุกร์จะเป็นปลาก็จริงครับ แต่เป็นปลาในลักษณะกุมดวงชะตา ก็เท่ากับว่าคู่ครองของคุณนั้นเอาใจใส่คุณดี มีความราบรื่นกันดี มีความเข้าอกเข้าใจกันดีกันเกิดขึ้น ยิ่งสำคัญที่สุดเลยครับก็คือสำหรับคนที่โสดนั่นเองเรียกได้ว่าดาวปัตตนิกคู่ครองกุมลัคนาแบบนี้ คนโสดก็จะมีโอกาสที่จะมีใครบางคนเข้ามาสู่ชีวิตคุณได้เรียกได้ว่าคุณลุ้นได้ครับเกี่ยวกับการสละโสดที่จะเกิดขึ้นนั่นเองแต่ช่องว่างตรงนี้นะครับมันอาจจะมีระยะเวลาที่จนเกิดขึ้นนะครับจนถึงในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาเพราะหลังจาก ยี่สิบสอง ธันวาคมดาวศุกร์จะย้ายออก แต่ก็ยังไม่เสียนะครับเพราะว่าย้ายออกไปในลักษณะมหาจักรอีกฉะนั้นก็ยังให้คุณกับดวงชะตาอย่างต่อเนื่อง แต่มันก็ไม่ได้โดดเด่นสำหรับคนโสดนะครับเพราะว่าคนโสดจังหวะที่ดาวศุกร์กุมตัวนั่นแหละคือเส้นทางของการที่คุณเองนั้นลุ้นได้เกี่ยวกับการมีคู่นั่นเองส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนถือได้ว่าราบรื่นตลอดทั้งเดือนเลยทีเดียวก็ว่าได้เช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพิจิกสำหรับในเดือนธันวาคมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่คุณนั้นนะครับจะมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน แล้วก็รวมถึงในเรื่องของความรักนะครับเรียกได้ว่าจุดต่างๆนั้นค่อนข้างลงตัวได้ดั่งใจหรือสมหวังสมปรารถนาตามเป้าหมายกันเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ